เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้เป็นประธานในการประชุมการบูรณาการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สองสอง หลังวัดพระธาตุช่อแฮ ภูพญาพ่อ และลำห้วยแม่ก่อน โดยมีนายเสรีทรงศักดิ์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ นายชิดชนกสุขมงคล ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสาม แพร่ นายสาธุเกตแก้ว ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทแพร่ นายนพดลใจกลม ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ สาม แพร่ สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดแพร่ สำนักงานจังหวัดแพร่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมณห้องประชุมจดหมายเหตุศาลากลางจังหวัดแพร่ในการประชุมครั้งนี้ได้ข้อสรุปว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องหาข้อมูลในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่รับผิดชอบ เช่น น้ำตก ทะเลหมอก จุดกางเต็นท์ หรือจุดเดินป่า โดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่จะเป็นฝ่ายสนับสนุนการออกแบบอาคารหรือพื้นที่ต่างๆให้ทันสมัย มีเอกลักษณ์ และเป็นธรรมชาติมากที่สุดรวมไปถึงสนับสนุนเครื่องจักรกลหนักมาช่วยในการทำงานหากต้องใช้เครื่องจักรกลหนัก เมื่อได้ข้อมูลแล้วก็จะทำเป็นโครงการขนาดใหญ่เพื่อของงบประมาณพร้อมกับขออนุญาตหน่วยงานต้นสังกัดให้ถูกต้องตามกฎหมาย โดยนายวรวัฒน์จะประสานงบประมาณในการก่อสร้าง โดยจะเริ่มการปฏิบัติงานตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป เพื่อเป้าหมายในการพัฒนาป่าไม้ของจังหวัดแพร่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอวดนักท่องเที่ยวทั่วประเทศ ว่าจังหวัดแพร่ก็มีธรรมชาติที่สวยงามไม่แพ้ที่ใดในประเทศไทย นอกจากนี้นายวรวัฒน์ยังกล่าวอีกว่าจังหวัดแพร่เป็นจังหวัดที่ถูกกำหนดว่าอยู่กับทรัพยากรป่าไม้ ที่ผ่านมานั้นจังหวัดแพร่จะถูกกำหนดให้ใช้พื้นที่ป่าเพื่อการอนุรักษ์เป็นส่วนใหญ่ แต่คราวนี้จะมีการกำหนดให้ใช้ประโยชน์ในการพื้นที่ป่าคนกับป่าอยู่ร่วมกันและประชาชนก็ต้องมีรายได้ และสามารถมีอาชีพอยู่ได้ รวมไปถึงร่วมรักษาป่าไม้ให้อยู่ได้ จะต้องมีการขออนุญาตให้ถูกต้องในการใช้พื้นที่ป่าและการอนุรักษ์อย่างถูกต้องด้วย ส่วนเรื่องของลำน้ำจะมีการแก้ไขปัญหาในเรื่องของภัยแล้งรวมถึงอุทกภัยในหน้าฝนที่มีอยู่ตลอดเวลา ก็ถือว่าจะเป็นการจัดระเบียบในการใช้พื้นที่ป่าและอุทยานเพื่อให้คนและป่าอยู่ร่วมกัน และรักษาป่าไม้ไม่ให้ถูกทำลายในระยะยาว ที่ผ่านมาการพัฒนาจังหวัดแพร่ยึดถือว่าเป็นจังหวัดที่มีป่าสวยที่สุดจังหวัดหนึ่ง แต่ป่าไม้ในจังหวัดแพร่ไม่เคยถูกพัฒนาเลย มีการอนุรักษ์อย่างเดียว หลังจากนี้ต้องมาจัดระบบใหม่ จะได้มีระบบระเบียบมากขึ้น เพื่อให้ป่าไม้มีความสวยงามและน่าเที่ยว และเมื่อถึงเวลานั้นนักท่องเที่ยวที่มีรายได้สูงก็จะมาเที่ยวในพื้นที่ป่าที่สวยงาม มาดูพระอาทิตย์ขึ้น มาดูพระอาทิตย์ตก มาดูทะเลหมอก และนี่คือการพัฒนาที่จะสร้างรายได้ให้ประชาชนในจังหวัดแพร่ และสร้างแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามให้กับคนไทยที่มาเยี่ยมชมได้ เรามาฟังคำสัมภาษณ์ของนายวรวัฒน์กันค่ะ
ครับซึ่งก็คิดว่าท่านได้ไปดูพื้นที่ มากันบ้างแล้วนะครับ ว่าในส่วนของการพัฒนาพื้นที่เนี่ยอาจจะเป็นรูปที่ อุทยานและป่าไม้เป็นผู้ดำเนินการ นะครับโดยขออนุญาตทางกรมให้ถูกต้องนะครับส่วนกำลังในพื้นที่ก็มาใช้ของพื้นที่นะครับโดยอาจจะขอความร่วมมือจาก องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งมีเครื่องจักรเยอะนะปีที่ผมเป็นรัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปีนั้นนะผมให้เครื่องจักรทั้งแบ็คโฮทั้งเครื่องจักรต่างๆมาให้กับอบจในห้าสิบสองตัว นะครับก็ถือว่าเยอะที่สุดภายใน ภายใน ประเทศ ซึ่งปีนั้นเนี่ยเราบอกว่าทำไมถึงให้ ปีนั้นเนี่ยเป็นนโยบาย นะครับว่าแพร่เนี่ยเป็นจังหวัดต้นน้ำ ปัญหาอุทกภัย นะครับหรือปัญหา ภัยแล้งที่เกิดขึ้นเนี่ย ต้องเป็นจังหวัดต้นแบบในการแก้ไขปัญหา นะครับ ปีนั้นเนี่ยถึงได้มีนโยบาย มอบอุปกรณ์เหล่านี้มาให้นะครับในสิ่งที่เราคิดไว้ว่าจังหวัดต้นแบบที่มีเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรนะครับและถ้ามีการทำงานร่วมกันเนี่ยเราจะแก้ไขปัญหาได้มากน้อยเพียงไร นะครับซึ่งถ้าหากว่าตรงนี้ทำได้ นั่นแปลว่าอนาคต จังหวัดอื่นๆก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมมองในส่วนนี้มานะครับ
รักษ์ที่สิบสามกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ก็ เอ่อเรียนว่าหลังจากที่ได้รับข้อสั่งการจากท่านปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้ประสานทางท่านวรวัฒน์ ในเรื่องของการ พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแพร่ในบริเวณ หลังพระธาตุช่อแฮนะครับ ก็ได้ ต้องเรียนว่าพื้นที่ บริเวณที่จะพัฒนาเนี่ยมันมีสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือ ตรงลำห้วยแม่กอนเนี่ยซึ่งเป็น พื้นที่บริเวณนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของสำนักจัดการป่าไม้ที่สามนะครับของกรมป่าไม้เป็นพื้นที่ป่าสงวน ส่วนในส่วนที่อยู่ถัดออกมาก็จะเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ก็จะประกอบไปด้วย หน่วยงานของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับก็มีอุทยานแห่งชาติหนึ่งแห่ง คืออุทยานแห่งชาติลำน้ำน่าน นะครับ แต่ว่าอุทยานแห่งชาติลำน้ำน่านเนี่ยเป็นพื้นที่อยู่ในเกาะเนี่ย ก็แนวคิดของท่านประธานที่อยากจะ พัฒนาให้มันมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วย แล้วก็มีการจัดระเบียบการใช้ประโยชน์ด้วยนะฮะก็ซึ่งทางทางเราในส่วนของกระทรวงทรัพย์ก็ได้ ผมเองก็ได้ลงไปพื้นที่พร้อมทางทางท่านผอ.ธีระวันนี้ท่านไม่ได้มามอบมาแต่ว่าท่านก็ไปดูพื้นที่เรียบร้อยกันหมดแล้วนะครับแล้วก็ได้เตรียมข้อมูลเบื้องต้นมาบางส่วน ก็เดี๋ยวยังไงจะขออนุญาตให้ทาง ผู้แทนสำนักจัดการป่าไม้ที่สามได้นำเสนอรายละเอียดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผอ.ครับ
ผมนายเสน่ห์แสงบุญครับผู้อำนวยการส่วนอำนวยการนะครับแทน ผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สามสาขาแพร่ครับ ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับพื้นที่นะครับในบริเวณลำห้วยแม่ก่อนนะครับ บริเวณลำห้วยแม่ก่อนสองข้างทางนะครับ ที่จริงจังหวัดแพร่นะครับได้มี ได้มีคำสั่งจังหวัดนะครับเมื่อ สองสองนะครับ ซึ่งลงนามโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขณะนั้นคือท่านศักดิ์บุญโตนะครับ ซึ่งโดยสรุปก็คือเมื่อไปดูในพื้นที่จริงปรากฏว่ามีการทำกินมาก่อนนะครับก่อนดั้งเดิมมาก่อนราชการจังหวัดท่านพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ได้ลงพื้นที่เองนะครับว่าเพื่อแก้ไขปัญหานะก็มีการ ตรวจสอบนะครับแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะครับในในพื้นที่ในลำน้ำห้วยแม่ก่อนนะครับ มีการส่งที่กำลังหน่วยงานทั้งหมดนะครับจำนวน ห้าสิบ ห้าสิบนายนะครับสามารถตรวจยึดดำเนินคดีนะครับได้ทั้งหมด เจ็ดคดี เก้าคดีนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวรายละเอียดผมจะให้ท่านประธานไว้หนึ่งชุดนะครับก็ สรุปแล้วเอกสาร บางส่วนจะเป็นเอกสารสคหนึ่งนะครับบางจุดก็เป็นสทกนะครับ บางจุดก็เป็นสทสี่ สทสี่ สี่ ซึ่งคดีถึงที่สุดแล้วนะครับจำนวนทั้งหมดเก้ารายเนี่ย ศาลศาลศาลจังหวัดแพร่ได้พิพากษา โทษ จำคุกให้รอลงอาญานะครับแล้วปรับจำนวน หนึ่งหมื่น บาททุกรายนะครับเก้ารายนะครับ อันนี้ก็เป็นการกระบวนการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อเมื่อดูตอนนี้ก็ สาวแพทย์แพทย์ก็ก็มีเรื่องนำเรียน ที่ประชุมเพียงเท่านี้ท่านผอสูงจะมีอะไรเสริม
ในส่วนของผมขอเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เราจับกุมดำเนินคดีนะครับมันเป็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุกในลำห้วยนะครับไม่ได้ใช่ไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่สองข้างทาง แต่ในส่วนพื้นที่สองข้างทางทางคณะทำงานในเวลานั้นได้สำรวจไว้เบื้องต้นนะครับมีอยู่จำนวนสี่สิบแปลงนะครับ สี่สิบแปลงนี้ได้จัดทำรายละเอียดโดยจัด จัดทำพิกัดนะครับรอบแปลง ก็สำรวจสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในพื้นที่นะครับ และมีรูปภาพอะไรประกอบไว้เป็นข้อมูลครับครับผมขอนำเรียนเท่านี้ครับ
ที่ท่านจะสามารถปรับปรุง ในนามของหน่วยงาน แล้วก็ จะปรับปรุงอย่างไรที่มีการกักน้ำในบางจุด นะครับและปรับปรุงลำห้วยให้มัน ลึก สวยงาม โดยอาจจะขอกำลังจากทางอบจเนี่ยไปดำเนินการ นะครับ ส่วนที่พื้นที่ใดเนี่ยที่ท่านเห็นว่าอาจจะต้องเป็นส่วนของบ้านพัก ของทาง เจ้าหน้าที่หรือเป็นจุดที่ของทางเจ้าหน้าที่ซึ่งซึ่ง อาจจะเป็นการใช้ประโยชน์ของภาคเอกชนดำเนินการได้ภายใน อำนาจหน้าที่เนี่ยที่ที่สามารถดำเนินการได้ซึ่งสมมติท่านมีแล้วเนี่ยภาคเอกชนไปขอใช้ไปขอเช่าไปขออะไรก็ว่าไปตรงนี้มีตรงไหนบ้างที่จะดำเนินการได้ นะครับ มีข้อ มีความเห็นไหมครับ
เราแบ่ง การพัฒนาเป็นสอง สอง สองส่วน ที่คุยในส่วนของลำน้ำก่อนก่อนเนี่ยเนื่องจากว่า ตรงนี้ผมดูว่ามันมีความ สลับซับซ้อนเนื่องจากปัจจุบันในลำห้วยเนี้ยมันมีเอกชนเข้าไปใช้ประโยชน์ในการจัดตั้งเป็นร้านค้าอยู่ค่อนข้าง อันนี้เราสำรวจคร่าวๆตอนนี้มีประมาณสิบเก้าที่นะครับซึ่งแต่ละที่เนี่ย บางแห่งก็เป็นลักษณะชั่วคราวแต่ว่าบางแห่งก็เป็นลักษณะถาวรซึ่งข้อมูลตัวเนี้ย เรายังไม่ชัดเจนนะครับคือเดิมเนี่ยมันเคยมีคำสั่งคณะทำงาน ในเรื่องการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งจะทำให้เกิดการจับกุมในคดีที่ผ่านมาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีผมคิดว่ามันน่าจะมีการใช้ประโยชน์เพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นตัวข้อมูลตรงนี้ถ้าเราจะบริหารจัดการในลำห้วยเนี่ย เพียงแต่ว่าเราจะทำความเข้าใจหรือว่าเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ยังไงก่อนอันนี้ต้องทำความเข้าใจเพราะว่า ถ้าถ้าผู้ที่ใช้ประโยชน์อยู่ที่เข้าไปจับจองเขาไม่ให้ความร่วมมือเนี่ยก็น่าจะทำได้ยาก อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งที่อาจจะต้องนับหนึ่งก่อนว่าผมอยากให้ทาง ทางจังหวัดอาจจะต้อง จะใช้คณะทำงานชุดเดิมเมื่อปีห้าแปดซึ่งจังหวัดได้ออกคำสั่งไว้แล้วเนี่ยนะฮะมีท่านนายอำเภอเมืองเป็นเป็นหัวหน้าคณะทำงานในการที่จะลงไป สำรวจข้อเท็จจริงว่า จริงๆแล้วในลำห้วยแม่ก่อนเนี่ยมันมีการใช้ประโยชน์กี่รายกันแน่แล้วก็ที่ถูกที่ครอบครองพื้นที่แบบถูกต้องเนี่ยมีกี่รายและกี่รายที่ผิดมีการเปลี่ยนมือหรือไม่อะไรเงี้ยฮะอันนี้อาจจะต้องสำรวจออกมาก่อนที่ที่ผมขออนุญาตนำเรียนท่านประธานอย่างนี้ เพราะว่าแล้วก็ในในเนื่องจากว่าทางกรมป่าไม้เองอาจจะดำเนินการหน่วยเดียวนี่ก็น่าจะลำบากทั้งเรื่องกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็อำนาจในทางกฎหมายด้วยนะครับผมขออนุญาตให้ให้ขึ้นข้อมูลที่เราไปสำรวจมาเพิ่มเติมว่าพบว่ามันมีความ เราไปรูปอันนี้ก็จะเป็นการเข้าไปใช้ประโยชน์อันนี้ก็อาจจะเป็นการชั่วคราวแต่ว่าก็ลงเข้าไปตั้งร้านกันในลำห้วยอย่างนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งถามว่ามันผิดกฎหมายไหมมันผิดแน่นะครับอันนี้ว่าจะบริหารจัดการยังไงเพราะว่า ไปเรื่อยๆสร้างถาวรเลยนะครับซึ่งตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันถูกต้องไม่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเราสำรวจข้อมูลเบื้องต้นมาเพื่อให้ทาง ทางท่านประธานแล้วก็คณะทำงานได้เห็นภาพว่ามันมีทั้งสองส่วนแบบแบบชั่วคราวที่ยกขึ้นยกลงได้ก็มีแต่ว่าอย่างนี้คือถาวรเลยเป็นร้านแบบชัดเจนแล้วก็ มีการทำสะพานข้ามเป็นมีฝายในลำห้วยอะไรพวกนี้อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบพื้นที่ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปไปคิดว่าจะพัฒนายังไงนะครับตรงนี้ก็ ซึ่งตอนเดิมสมัยปีห้าแปดเนี่ยเขาใช้คณะกรรมการคปกจังหวัดซึ่ง เป็นประธานคณะทำงานลงไปดูพื้นที่แล้วก็สำรวจข้อมูลมาอย่างชัดเจนแล้วค่อยมาบริหารจัดการนะครับอันนี้ก็ผมก็ไม่ทราบว่าในในที่ประชุมแห่งนี้ไม่ทราบท่านประธานจะเห็นด้วยกับแนวทางเดิมหรือว่าจะอย่างไรเอาเอาเฉพาะประเด็นเรื่องลำห้วยก่อนนะครับในส่วนเรื่องการพัฒนา จุดชมวิวอะไรต่างๆเนี่ยเรามีข้อมูลทั้งหมดอันนั้นไม่ยากเพราะว่านั้นอยู่ในพื้นที่ของอุทยานเราสามารถดำเนินการได้และมีข้อมูลชัดเจนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะนำเรียนต่อไปครับขออนุญาตเอาประเด็นเรื่องลำห้วยมาก่อนนี่ก่อนครับนะครับ
ของ มวลชนเป็นหลัก นะครับ เรายังไม่พูดถึงประเด็นว่าเอากฎหมายมายุ่งเกี่ยว เพราะว่าขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยนะครับพอถึงเวลาเนี่ย ผมจะผมจะให้อุทยานและก็ป่าไม้เป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็ดูว่าเอกชนเนี่ยไปขอเช่าใช้ พื้นที่ได้หรือไม่ตามกฎกติกาที่เราวางไว้ ครับ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการเนี่ยถ้าจะขอ การประสานเรื่องมวลชนเนี่ยจะขออบจ เข้าไปประสาน นะครับผมจะ ติดตามไปทำงาน นะครับจุดไหนที่ต้อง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 ทำให้ร่องน้ำมันลึกขึ้นเพื่อเพื่อไม่ให้น้ำหลากก็ก็เป็นน้ำหลากก็อันนี้ทางทางอุทยานอาจจะให้ให้คำแนะนำได้นะครับแต่ว่าจะขอเอาอบจเป็นหลักแล้วก็เคลียร์ทำแผนมาเลย ว่าแผนการพัฒนาตรงนั้นทำอย่างไร ผมคิดว่าภาคเอกชนยังไงก็ต้องยังไงก็ต้องยอมรับเพราะว่า ถ้าทำอยู่อย่างเงี้ยมันผิดกฎหมาย แต่ถ้าหากว่าเราทำให้ถูกต้องซะนะครับคือกำหนดแผนออกมาแล้วก็คนดำเนินการเป็นป่าไม้และอุทยานเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้จบ เพราะภาคเอกชนไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับแต่เราทำว่ามันถูกคือว่าก็ไปเช่าใช้ซะแต่ว่าในอัตราที่อาจจะถูกลงอย่างเงี้ยผมว่าทำทำได้ นะครับแล้วก็แก้แก้ปัญหาให้จบทั้งภัยแล้ง แล้วก็ ทางด้านอุทกภัย นะครับแก้ปัญหาให้จบทั้งสองเรื่องเลยผมคิดว่าตรงตรงเนี้ย มันจะจบนะครับเพราะฉะนั้นจะขอทางอบจ ท่าน วอให้ท่าน ท่านเสรี รับดำเนินการหน่อยได้ไหมฮะแล้วแล้วพวกเราจะตามไปเพราะว่าเวลาทางทางทางอบจไปดำเนินการเนี่ยมันจะมีความนุ่มนวลกว่าเพราะมาจากการเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับจะได้รับอันนี้มากกว่าครับ
ผมขออนุญาตชี้แจง แล้วก็ตัวแทนของผอสำนักที่สิบเอ็ดพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ผอสำนักทรัพยากรป่าไม้ที่สามของแพร่ ปฏิรูปที่ดินแล้วก็ ท่าน ทางหลวง อนุญาตว่า ทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องจัดระเบียบแล้วก็ไม่ให้ผิดข้อกฎหมายของแต่ละหน่วยงานนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย เจ้าของที่ดินที่อยู่ในลำน้ำ ก็ลุกล้ำนะฮะแล้วก็ เอา เต็นท์ไปกลางเอาร่มไปกลางลงในลำน้ำนะฮะซึ่ง ถ้าสมมติว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องจัดระเบียบ ก็ เรามาเขียนเป็นผัง ว่าทุกคนนี่จะอยู่ยังไง ต้องอยู่บนฝั่งน้ำใช่ไหม แล้วก็ อบจเนี่ย หมายที่สิบสาม ไม่เข้าเขตทางหลวง นะอย่างทุกวันนี้ผมว่าเข้าเขตทางหลวงแน่นอนเพราะว่าจากขอบถนนแล้วก็ล้อมรั้วเลยอย่างเงี้ย นะฮะคือที่ตรงนั้นเนี่ยผมหลับตาผมก็เห็นละ มันจะต้องมีห่างจาก สันกลางของถนนนี่กี่เมตร นะฮะถึงจะปักเสาได้ แต่อันนี้เล่นชิดเลย นะขอบถนนเลยนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย อบจ แล้วก็กับพวกเราซึ่งเป็นหน่วยราชการทั้งหมดเนี่ยก็ต้องมาออกแบบ แบบทั้งหมดเนี่ยก็เอาพี่น้องประชาชนที่อยู่รอบข้างนั้นนะมาตกลงตามรูปแบบอนุรักษ์ที่สิบสามท่านเห็นด้วยไหมครับถ้าอย่างนี้
ดีครับ
นะฮะ คือเราเราต้องเดินกันอย่างนี้หนึ่ง ถ้าทำแล้วพวกเราต้องไม่กระเทือน นะฮะ แล้วก็ ที่ตรงนี้เนี่ยมันแปลก อ่า มันเป็นลุ่มลำน้ำน่านนะฮะแล้วก็เขตพิษณุโลกที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาก็ต้องมามาดูแล ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นอนุรักษ์ที่สิบสามเรา นะฮะแล้วก็ ที่จริงเนี่ยที่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราทำแล้วเนี่ยแหล่งท่องเที่ยวของเราเนี่ยจะเหนือ จังหวัดข้างเคียง นะครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมก็คุยกับทางท่านทางหลวงชนบทว่า เราทำยังไงที่จะให้ถนนมันเฉียด ช้างผาด่าน
ป่าไม้ที่เนี่ยนะครับเพียงแต่ว่าอันหนึ่งคือเราไม่เคยไม่เคยจัดการตรงนี้มาก่อนเลย นะครับแล้วเราก็มองมุมของ ปราบปรามอนุรักษ์หรือหรือ คืออนุรักษ์จนกระทั่งมันมันขาดการพัฒนานะครับเพราะเพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องบอกว่า จังหวัดนะครับ ที่ถูกกำหนดว่าเป็นจังหวัดที่ต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเวลาเราทำแผนแผนจังหวัดนะครับ จังหวัดแพร่เนี่ย เป็นจังหวัดที่ถูกกำหนดว่าจะต้องอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ แต่เราต้องอนุรักษ์เชิงพัฒนาด้วยผมเองเนี่ยเป็นคนบอกไปทางส่วนกลางทางกพรตลอดว่าคนแพร่ก็ต้องกินนะ ต้องกินต้องอยู่ต้องใช้เงินนะ ไม่ใช่ให้เรามาอยู่กับป่าแล้วเราทำใช้ประโยชน์ไม่ได้อันนี้มันอยู่ไม่ได้ นะครับในเมื่อกำหนดแผนเนี่ยนะครับบอกว่าให้เราต้องใช้ประโยชน์จากป่า ถูกไหมครับผมก็จะขอละตอนนี้ผมจะใช้ประโยชน์จากป่าละ โดยความเห็นชอบของป่าไม้และอุทยาน ผมจะใช้ประโยชน์จากป่าให้คนและป่าอยู่ร่วมกัน โดยที่เราเห็นพ้องต้องกัน คือได้ทั้งแก้ปัญหาภัยแล้งได้ทั้งอุทกภัยแล้วก็ได้เชิงท่องเที่ยวด้วยเราไปด้วยกันถ้าไปอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันไปได้ นะครับกฎหมายมันมันมันทำได้ทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเราไม่ได้คุยกัน นะครับเพราะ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 ฉะนั้นวันนี้ก็จะเริ่มต้นคุยกันแล้วก็ ขอแรงอบจเนี่ยนะครับเป็นต้น เพราะว่าถ้ามีช่างมีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีงบประมาณความคล่องตัวเนี่ยสูงสุดละนะครับในฐานะเป็นหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยนะครับท่านเดินให้หน่อยและเสร็จแล้วก็แผนที่ท่านทำมาก็จะไปอยู่ในหน่วยงานต่างๆทั้งป่าไม้ทั้งอุทยานทั้ง ที่ที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ก็จะมาร่วมกัน วันนี้ผมก็เชิญทาง อป มามาด้วยนะครับจะถามอปเหมือนกันว่าอปเนี่ยสมมติจะเราเรามีความประสงค์จะใช้ไม้จะใช้อะไรพวกนี้จากอปเนี่ยเรา มีให้เราใช้ได้เพียงเพียงใด นะครับ เพราะว่าผมก็ไปของงบประมาณสร้างโรงงานไม้ไว้ให้อให้อปเยอะละ นะครับก็น่าจะเอามาได้หรือไม้บางส่วนที่ตรวจยึดไปที่เก็บเวลาผมไปดูตรงตรงตรงอะไรอะตรง ใน ในป่าไม้อะ กองเต็มไปหมดเลย นะผมไม่รู้ว่า บางส่วนมันใช้ได้หรือเปล่าแต่ถ้าบางส่วนมันเอามาใช้ได้คนดึงออกมาใช้ซะนะครับอาจจะยกให้อปไปปรับปรุงไปปรับปรุงไปไปทำไปอะไรเอาขึ้นมาแล้วแล้วเอามาใช้นะครับแทนที่ปล่อยให้มัน เสื่อมสูญเสียไปซึ่งผมคิดว่าทางกลไกของอปกับกลไกของของป่าไม้อุทยานมันมีกลไกที่จะเอาออกมาใช้ได้อยู่แล้วนะครับก็ไปเอาออกมาใช้ซะอะไรที่การระเบียบและกฎหมายนะครับและขออนุญาตที่ถูกต้องเสีย แต่ว่าเพียงแต่เราจะมีระบบระเบียบแผนการทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น ระบบแผนการทำงานที่ผมคิดว่า รบกวนอบจนะครับเป็นหน่วยงานคล่องตัวสุดเนี่ยเดินหน้านะครับแล้วเราเอาแผนพอเสร็จก็เอาแผนมานั่งคุยกันเป็นจุดๆๆตรงนี้ผมคิดว่าแก้ไม่ยากครับเชิญเชิญทางเอกชนมาคุยเนี่ยผมคิดว่ายังไงก็จบ จริงๆบางส่วนนะเขา อาศัยมาก่อนด้วยซ้ำไปเขาขอแจ้งเข้าใจว่าอุทยานเนี่ยนะครับอุทยานเนี่ยออกภายหลังด้วย นะครับ
ในอุทยานไม่ได้มีปัญหาครับ คือไอ้จุดที่อยู่เนี่ยน่าจะป่าสงวนครับ ในอุทยานเราเราสำรวจแล้วก็กันไว้หมดละ ร้านค้าในอุทยานรู้สึกมีแค่สามแห่ง ซึ่งเราก็จะจัดการ ผมขออนุญาตนี้ครับพอดีเราก็เตรียมข้อมูลในส่วนการพัฒนาพื้นที่ จุดชมวิวต่างๆที่ท่านประธานได้ให้โจทย์ไว้นะฮะ จะขออนุญาตนำเสนอเพราะว่าวันนี้ท่านหัวหน้า เอา สไลด์อันแรกก่อน ซึ่ง ที่เนี่ยนะฮะหนึ่งสองสามสี่นี่คืออยู่ในเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์ทั้งหมด
อุทยานสามอุทยานเนี่ยขึ้นไป ขายตรงนั้นเลยทีนี้อุทยานจะไม่มีที่ที่คิดไว้นะครับ จะต้องไม่มีร้านค้าไอ้ตรงลำน้ำอ่ะนะครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวพอสรุปเสร็จก็จะมาช่วยกันดูว่าที่เราสรุปนั้นมันตกหล่นตรงไหนมันขาดตรงไหนก็ก็จะได้สรุปกันแล้วก็จะได้นำเรียนท่านผู้ว่าทราบด้วยนะครับ ต้อง นะครับถ้าผมมีแล้วก็จะนำเรียนปรึกษาท่านนะครับ นะครับต้องขอบคุณท่านมากนะครับขอบคุณมากครับ
ตายไปอยู่ดีนะเนื่องจากสาเหตุที่ว่าประชาชนไม่มีงานทำหรือว่าไม่ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากป่านี่ท่าน มีความเห็นยังไงนะในการจัดประชุม
จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่กำหนดว่าจะต้องเป็นจังหวัดที่อยู่กับทรัพยากรป่าไม้นะครับ จะสังเกตเห็นว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับจังหวัดแพร่จะถูกเป็นกำหนดให้ใช้พื้นที่ป่านะครับเพื่อการ อนุรักษ์ เป็นส่วนใหญ่นะครับทีนี้ การกำหนดให้การใช้ประโยชน์พื้นที่ป่าให้คนกับป่าอยู่ร่วมกันนะครับประชาชนก็ต้องมีรายได้นะครับแล้วก็ต้องต้องสามารถมีอาชีพอยู่ได้และรักษาป่าอยู่ได้เนี่ย เราก็ต้องใช้ป่าอย่างมีเงื่อนไข นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีการพูดคุยกันว่า ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้อุทยานจังหวัด หน่วยงานท้องถิ่นนะครับมาตกลงกันว่าวันนี้ การพัฒนาจะต้องมีการ คิด ก่อนว่าจะพัฒนาอะไรมีการออกแบบมีการขออนุญาตทำให้ถูกต้องและมีการอนุมัติให้ถูกต้องนะครับซึ่ง จะเป็นทั้งในส่วนของการอนุรักษ์อย่างถูกต้องด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของลำน้ำ ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งนะครับแล้วก็อุทกภัยในหน้าฝนที่มีอยู่ตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นการจัดระเบียบการ ใช้พื้นที่ป่าและอุทยานให้คนและป่าอยู่ร่วมกันแล้วก็รักษาป่าไม่ให้ถูกทำลาย อย่างไม่มีระบบในระยะยาวครับ
แล้วในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ว่าจะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมนี้
คือ เวลาเราพัฒนาเนี่ยนะครับ จังหวัดแพร่เนี่ยต้องถือว่าเป็นจังหวัดที่มีป่าที่สวยที่สุดนะครับจังหวัดหนึ่งในในประเทศไทย นักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวป่าเนี่ยมีเยอะครับ แต่ป่าไม่เคยถูกพัฒนาเลยเราอนุรักษ์อย่างเดียวคำว่าอนุรักษ์ก็คือว่ากีดกันไม่ให้ใครเข้า นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเข้าไปตลอดเวลาเลย นะครับแล้วก็บุกรุกทำลาย วันนี้เรากำลังจัดระบบครับ นะครับว่า ตั้งกติกาว่าตรงไหนบ้างที่เข้าได้เข้าอย่างไรดำเนินการอย่างไรอยู่กันอย่างไรเรามาจัดระเบียบเสียฉะนั้นต่อไปเนี้ยการพัฒนาการใช้พื้นที่ป่าแพร่ก็จะจะมีระบบมีระเบียบและก็สวยงามน่าเที่ยวครับ
จะมีรายได้เกิดขึ้นนะในท้องถิ่น
เมื่อ เรามีการพัฒนาป่าที่สวยงามนี้อย่างเป็นระบบให้ใช้ได้อย่างถูกต้องไม่มีการบุกรุกนะครับการออกแบบการดำเนินการก็จะออกแบบได้อย่างสวยงามเมื่อวันวันเวลานั้นนักท่องเที่ยวนะที่มีรายได้สูงก็จะมาเที่ยวพื้นที่ป่าที่สวยงามมาดูพระอาทิตย์ขึ้น นะครับมาดูพระอาทิตย์ตกมาดูหมอกดูอะไรเนี่ยแพร่เนี่ยไม่แพ้จังหวัดไหนเลยครับในประเทศไทย แต่เมื่อเราทำให้ถูกต้องตามระบบแล้วเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่สร้างรายได้ให้ประชาชนในจังหวัดแล้วก็สร้างแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามให้กับ คนไทยที่มาเยี่ยมชมได้ครับ
ขอบคุณ